ขึ้นวันนี้ขึ้นแล้ว
ก็มัน4 วันแล้วเนาะ
ทันเก็บปีใหม่ เดี๋ยวผมจะเอายานั้นน่ะฉีด เดี๋ยวจะเอายาอย่างจิตน่ะลาดคู่ไปกับมันเลย ถ้าหญ้าตายแล้วเราใช้เวลาเราไม่รีบแต่เราไม่ต้องถอนเลย เนี่ย มันถ้ามันฟื้นมันก็ไปอ่ะ
อัปเดตจากการทดลองนะคะ ใช้ยาคุมกำเนิดไม่ใช่ใช้ยากำจัดหญ้านะคะ
ใช้ได้
ระหว่าง นี่นะคะ
ย้อนเราไม่ต้องมา
ใช้ยากำจัดหญ้า
อันนั้นตาย
แล้วหญ้าไม่เหลือค่ะแต่ว่าแห้วหมูยังเหลือนะคะอันนี้คือส่วนที่ยายน้อยได้ทดลองนะคะแล้วเพื่อนๆมาดูความต่างนะระหว่างแปลงนี้ช่วงระหว่าง1 วาโดยประมาณนะคะที่ยายน้อยได้ใช้ยาคุมไม่ใช่กำจัดหญ้าค่ะนี่นะคะแล้วดูส่วนที่ยายน้อยไม่ได้ใช้ยากำจัดหญ้าดูความต่างของผักเสี้ยนนะคะยายน้อยจะค่อยๆแพน ให้ดูนะ อย่าว่าถ่ายภาพกลับไปกลับมานะคะเห็นความต่างกันไหมคะนี่ ตั้งกล้องแนวนอนให้ดูความต่างนะคะอันนี้เราไม่ได้ใช้ยากำจัดหญ้าและดูต้นผักเสี้ยนของเราสิคะ เห็นไหมคะต้นผักเสี้ยนของเราซูมให้เห็นใกล้ๆเลยค่ะนี่นะคะแล้วนี่เราใช้ยากำจัดหญ้าค่ะ นี่นะคะแบบนี้เราใช้ยากำจัดหญ้าผักเสี้ยนเราก็จะมีการชะงักการเจริญเติบโตไปนิดนึงนะคะนี่นะคะ แล้วคุ้มกันไหมคะหญ้าโดนกำจัดแต่ว่าแห้วหมูยังอยู่นะคะย้ำนะคะหญ้าโดนกำจัดแต่แห้วหมูยังอยู่ และแล้วความสำเร็จของเราก็มาถึงแล้วค่ะวันนี้ ประโยคของการปลุกพลังใช้ได้ผลจริงค่ะยายน้อยจึงชอบนะคะคำที่ว่า <coughs> เดี๋ยวเรียกเสียงกันค่ะยังไม่สำเร็จไม่เป็นไรหรอกแต่จงสู้ต่อไป นะคะเหนื่อยก็แค่พักค่ะท้อได้แต่อย่าถอยค่ะเดินช้ายังดีกว่าไม่ก้าวเดินเลยแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นประการใดล่ะคะ วันนี้คือวันที่เราได้ทำสำเร็จแล้วค่ะ ผักเสี้ยนเราได้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ เดี๋ยวยายน้อยจะค่อยๆพาเพื่อนไปดูแบบใกล้ๆกันเลยค่ะ นี่นะคะกับการลงมือหว่านวันที่1พฤศจิกาค่ะ วันที่1พฤศจิกานะคะ แล้ววันนี้ตรงกับวันที่ 29 เดือนธันวาเนาะก็ผักเสี้ยนของเราอ่ะเต็มที่หรือว่า อย่างช้าเลย 30 วันค่ะ แต่ถ้าเกิดอย่างไวก็ 25 วันค่ะ นี่นะคะ ความสำเร็จของเรามาแล้วค่ะ กับการเพาะปลูกผักเสี้ยนค่ะ อัปเดต การนำเสนอ โอ้ยอยากให้ใครถ่ายรูปให้จังเลย เพราะว่ายายน้อยใช้กล้องหลังค่ะ นี่นะคะ เก็บแล้วค่ะ เก็บแล้วค่ะ สองไม้สองมือ เรามีโอกาสพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งค่ะ วันที่ 30 เพราะว่าเดี๋ยวโรงงานจะหยุดวันที่ 31 ค่ะ นี่นะ โอ้ยเดี๋ยวไม่มีใครถ่ายรูปยืนยันตัวตนให้ยายน้อยถ่ายเองก็แล้วกันนะคะ ไม่ทราบว่าจะเห็นยายน้อยหรือเปล่า เพราะเราใช้กล้องหลังเนาะนี่นะคะยายน้อยก็จะค่อยๆแพนให้ดูแบบนี้เนาะถ้าไม่เห็นก็ต้องขอโทษขออภัยกับการอัปเดตวิถีชีวิตคนทำสวนผักเสี้ยนกับการต่อสู้นะคะ มาคู่นี้ยายน้อยจับภาพไม่ทันค่ะ เอากาแฟมานั่งเชยชมในป่าผักเสี้ยนเลยค่ะ <laughs> นี่นะคะยายน้อยค่อยๆถอยขึ้นมาแล้วนะคะ ให้ดูภาพนี่โอ้ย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  ภาพไก่นะคะเอาละคลิปนี้ความสำเร็จของเรายายน้อยก็นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมเป็นกำลังใจให้ยายน้อยเพียงเท่านี้ก่อนนะคะยายน้อยก็จะไปเก็บอีกแปลงนึงค่ะ